อ่อนเองก็ได้ยังมาทางหนานั่พี่น้องเลยโอ้ยมาอยู่ทางหลังกับโอยู่ปู่หมอกบัวก็กมีหนังาวยงามเอาผึ่นนอนบ่เนี่นอนจะได้สิเก็บบ่ฮะสิเก็บบ่เรื่อยได้สิเก็บบัวแล้วตกนล้วก็มาช่องมาชามอะไรได้หนึ่งมันก็หมวกบัวหลายเลยเดิงลงไปเก็บไปสบายตัวเพิ่นนอนพี่น้องเลยโอ้ยนอนสบายครักพอดีนอนทงเพื่อช่อง สบายดีพี่น้องมื่อนี้มาพบกับเบานอยยูโซเซนเก่าเสด็จเดินมาถานผู้ชมเนาะามื่อนี้น่เบานอยก็ได้อ่ามาทำภารกิจหนึ่งก็คือมื่อนี้เบานอยได้มาเอาบัวเนาะอ่ามามากระสมุนเนาะพี่น้องมืาอนี้นี่คือสมุนอ่าแอ็ดแอ็ดเฮือเขาเนาะพื้นฐานพายเฮือให้เนาะง่ายเก็บมาบวกบัวเนาะพี่น้องเนาะโอเควิชาศาสตรเวลาไปเก็บบวกบัวเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคไปตอนนี้เพิ่อนกับเป็นแอ็ดเฮือพี่น้องไปน้ำเก็บไปน้ำพี่น้องเลยเบิงเบิกหมังนี้ได้อยู่วะ Ô nhậu, mời từ ngoài mảng này, giờ nào, <laughs> Để đi má Hé thang hé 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 kinh mảng này hé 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 này ván <laughs> đây hé สุดยอดเลยน้องนี่บัวน้องได้ชาบอน่อยไปกินเนาะบุตรวานเถาน้องนี่ได้พี่น้อยน้องนี่โคตรแซ่บเลยน้องนี่บัวได้ม้างเลยโอ้ไตตึองนายเตืองนายมันหนักนายตึงอยู่ตัวนี้จวมลงนี่เนาะลื่นลอดเลยแล้วกล่องไปต่อไปต่อว่ะไอ้ผู้ทางหน้าผู้กลมมีหลายอยู่กอดเก็บอยู่ดอก hai ink bình rằng hai thư ink con người chắc chắn chóc lâu tầm này thằng này thằng thằng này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  này thằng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  này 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 พายแบบไม่พี่น้องบาดนี่ยเดี๋ยวพายแบบไม่กี่พายแบบไม่พี่น้องเลยพายแบบไม่ก่อนบาดนี่เดี๋ยวนี้เห็นบ่โอ้ตาตึงๆเลยพี่น้องเห็นบ่อันนี้ก็เพราะอันนี้มันก็ชะออันนี้ก็พรอันนี้พย่ยจะขึ้นมานั่งพี่น้องเลยเพย่ยจะขึ้นม้านั่งก็เลยจะขึ้นมาอันเป็นแอสเฮือนั่มนี่ สุดยอดเลยสุดยอดเลยนในถึงคือ,อโคชเช็ตโต๊พกพื้นแต่ไหนก็โต๊กพื้นอะไรเห็นแบบนี้เดีด๋ยวพ,าไ, <c ười> พา,า,าไปต่อเดี๋ยวพาไปต่อไปจะขึ้นทั้งหนาพี่น้องไปจะไปทั้งหนาระวังตกบัดสองบัดสามนี่สามเปนกล่องเลยโอ้โหทางนี้มีตะ่ังใหญ่หรือเปล่าเลยตาใหญ่ๆหญ่เลย,ยอย่าสิเก็บก่อนเดี๋ยวเก็บก่อน อ้ยมอหนึ่งกับเด้กยังมาทางหนานั่พี่น้นองเลยโอ้ยมาอยูท่ทางหลังกับโอยู่นะปู่หมวกบัวกับพี่หนานางามเอาเพื่อนอนบ่ะเนี่นอน <laughs> จะได้สิเก็บออฮะสิเก็บออเรื่องยๆได้สิเก็บกบวัวนะตกุ้งแล้วก็มาช่องมาชามที่ได้หนึ่มันกัวบวกบัวหลายแต่ลงไปเก็บไปสบา,ายตัวเพื่อนอนพี่น้องเลยโอ้ยนอนสบายครับตอนีนอนเทิงเฮือทรัม พายกับไพ่เงี้ยมึงมีคนไพยให้พี่น้องเอ้ยมาคู่เดียวมาหนิมีนกคนคาวเวียกอ่ะบ,บ่ไปยังคอยเก็บไปนี่แหละนอนอย่างนี้แล้วบันอืเก็บได้บันโอ้ต้นไนมันสิน้องพี่น้องเอ้ยเบิังสิลองกินลองเบิ้งเนาะกินลงเบิ้งโดกินลองเบิง้ง เดี๋ยวสิลองกินดูนได้เพีองโคตรหวานเลยพี่น้องไ้บัวใหม่ๆเนี่ยสุดยอดเลยสุดยอดเลยกินเบรุกิ้บะาเพื่อหันหม้หมอกินน้ำโคตรหวานเลย เดี๋ยวเก็บก่อนลูกค้าวเพื่อนช่างเก็บให้ลูกค้าเพื่อนเพื่อนอยางได้หมักบัวพี่น้องเลยเก็บไปส่งนะเจ้าก็เจ้าถามอยู่ปอเลทางนี้แห้งหลายพี่น้องเลยทางนี้เป็นแห้งหลายทางนี่พี่ปอเมีต่างใหญ่ๆเลยทางนี้โอ้ยโอ้ยน้ำกุ้งเติบเลยน้องที่สองได้พี่น้องเลยทางนี้ น้องลูมยังยังอยู่เลยผูน้องทางลูมผูยังยังอยู่เก็บได้สำเนียพี่น้องเดี๋ยวพาไปเอาต่อเดี๋ยวตาเนี่ยี่กระนอนอยู่ด้วนี่นี่เห็นตาหัวเวรนอนไปรับกันเลยเอาโต๊ะเครื่องต่อได้กับผู้อัน้จะไปคอจะขึ้นประน้ำ nhưng lít vô để cho họ ở một lần trong đó ô oh, đi đi mà này mà nhảy này à phi độ à phi độ này phi độ này đó mà nhảy đây đây đó ô ô làm bà phi độ rồi Oh, ไอตึงกะลิ้นนี่หยอดเลยโอ้เพราะว่าน้องนี่มันเลืกเนาะพี่ต่องเลยในมันกะฉวานนะน้องเลืกต้มกับไลยน้องอื่นนะมันมีหินไลพี่หน่อยมันมีหินแล้วมันมาจากวานไปเลยโอ้มาตักเขากันมาตักเขากันลุ้มๆเอาตอกเอาถักเขากันนะพี่ต่องนะเขาก็จะลบมาฝังบึกครัวนะพี่ต่องมาพักนี้ก่อนโอ้อันนี้ก็นอนค่ะกะลิ้นนี่ก็ได้ ปวดว่านอนคักนอนเนย <c oughs> อะตอนนี้ก็เป็นขาเมื่อนอนพี่น้องเลาะเมื่อได้บัดน,นีนขากับขากับพี่นอ้องบ้าเนอมีแต่บางงามๆพี่น้องเลยสุดยอดเลยน้องตะละบ่อนมีตม่บางในหน้อยพี่น้องเลยบางใหญ่ๆเลย To gió chị gió chị tang vẫn luôn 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 Má luôn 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 này luôn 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 hơn luôn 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 Tại sao gì mới chạy? Cái kia một búa à bò hả? Cái bọc búa à bò Tốt đấy. Cặp bay đây bay. À là chị tốt chị tốt. Cặp bay, chị bay cái <laughs> đây. Chị lốc bò. Bây giờ lốc đây. ตอนนี้ก็ให้น้องเขาน้องหลาพลงเลยเนาะตอนนี้พนลงแล้ว <laughs> จอดไปจอดเรื่อยพนลงผู้เข้าไปในป่าโอเคเดี๋ยวหาต่อนาะพี่น้องอาบัวต่อเข้าไปเอ,อ้บบต่อ,อ,าอมาในยังลีบเลยเด็ดเอาหัวมันในลีบเสียวเสียวยันกล่องตก โอเคเดี๋ยวบอลน่อยสิตัดไปตอนเก็บแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเก็บยากจังพี่น้องเนาะถือกล่องแน่ถือพี่ช่างแนี่ยบางทีเดโอ้ยต้องลาเพื่อขึ้นมานำเกือบตึ๊กตกเกือบตกทั้งเบอร์สามตั้งกล่องตั้งคนตั้งมาโอเคเดี๋ยวบอลน่อยสิตัดไปตอนเก็บแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอเคท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ก็เป็นเก็บทีเรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็หมกบัวเนาะพี่น้องเดี๋ยวบอลน่อยจะเอามักกระสอบมาใส่ใส่หลอดมใส่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะอันนี้ก็ น้องใส่ลาเพิ่นเมื่ขึ้นมาถ่ายจะดนแล้วเพิ่นเมื่อยขี่เพือนเพิ่นก็นั่งมานั่งถ่ายแล้วพีน่น,น้นนงนนองเดี๋ยววันนี้สิเก็บใส่หล่อใส่กระสอบแล้วพี่น้องเนาะเ <c oughs> มื่อหนาพอแหละประมาณาสี่ห้าหมื่นนะพี่น้องจะเก็บได้เธอหนึงนะ่งเนาะอ่าโอเคคลิปนี้ก็ไปเพลียงจำเลยก่อนนะทางผู้ชมนะอ่เอาไว้คลิปหน้าเาจะพอกันใหม่เนาะอ่าโอเคลาพี่น้องไปก่อนบ๊ายบาย